สวัสดีค่ะครูพี่น้อย
สวัสดีค่ะคุณพี่ปิ๊ก สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับคุณพี่น้อยค่ะ
และครูพี่ปิ๊กค่ะ
ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ นอกจากจะช่วยพัฒนาทางด้านร่างกายของเด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆยังจะทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ในกิจกรรมใช่ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ยังช่วยให้เด็กๆ สนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส ได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราไปพบกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ
ในเพลงเก็บของกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
เก็บของ
เก็บของไว้ให้ถูกที่ เก็บดีๆอย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน เด็กๆทุกคนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี ของไว้ให้ถูกที่ เก็บดีๆอย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน เด็กๆทุกคนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี เอ๊